ยินดีต้อนรับสู่ Auto Insight ช่องของคุณสำหรับรีวิวยานยนต์เชิงลึก วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ Mercedes-Benz Tourrider Premium สองพันยี่สิบห้า โค้ชหรูที่ออกแบบมาเพื่อประสบการณ์การเดินทางที่ยอดเยี่ยมที่สุด ดีไซน์ภายนอกของ TourriderPremium โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวและล้ำสมัย มาพร้อมไฟหน้าเล็กกระจกบังลมพาโนรามาที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัย และการออกแบบที่หรูหราผสมผสานกับโครงสร้างที่แข็งแรงและมีคุณภาพสูง ขุมพลังของ TourriderPremium มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและประหยัดน้ำมัน ให้สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและการขับขี่ที่นุ่มนวล ระบบเกียร์และช่วงล่างได้รับการออกแบบให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อให้ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้รับความสะดวกสบายสูงสุด ภายในห้องโดยสารออกแบบมาเพื่อความหรูหราและความสะดวกสบายสูงสุด เบาะที่นั่งมีการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ หุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูงมีพื้นที่วางขากว้างและสามารถเอนปรับระดับได้ ระบบไฟ ambient light การควบคุมอุณหภูมิและการเก็บเสียงขั้นสูงทำให้การเดินทางสงบและผ่อนคลาย นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง เหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกล เทคโนโลยีล้ำสมัยใน TourriderPremium ประกอบด้วยแผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบอินโฟเทนเมนต์ความละเอียดสูง ระบบนำทางและการวิเคราะห์สภาพรถแบบเรียลไทม์ ผู้ขับขี่จะได้รับประสบการณ์การควบคุมที่ง่ายดายด้วยอินเทอร์เฟซที่ใช้งานสะดวก ขณะที่ผู้โดยสารสามารถเพลิดเพลินกับระบบความบันเทิงที่รองรับการเชื่อมต่อหลากหลาย ระบบความปลอดภัยจัดเต็มด้วยเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และกล้องมองรอบทิศทาง นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมเสถียรภาพขั้นสูงที่ช่วยลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุ TourriderPremium สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้มีความสมดุลระหว่างความหรูหราและความประหยัดพลังงาน ด้วยเทคโนโลยีที่ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิง และการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ทำให้ลดแรงต้านลมและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ สำหรับผู้ประกอบการขนส่ง TourriderPremium ยังมีระบบบำรุงรักษาอัจฉริยะที่ช่วยลดระยะเวลาหยุดซ่อมบำรุง ทำให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น และช่วยให้ยานพาหนะมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน นี่คือรีวิวของ Mercedes-Benz Tourrider Premium สองพันยี่สิบห้า หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม Auto Insight เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์ที่น่าสนใจเพิ่มเติม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า